สวัสดีครับศิษย์ครับ <coughs> วันนี้เอาเนื้อเลยนะ เอาเรื่องของวัฏจักรตลาดการเงินสากลให้เราทำความเข้าใจซะก่อน ถ้าเราจะเป็นนักเทรดนักลงทุน นะครับใน Binary option ในตลาด Forex หรือตลาดทองคำอะไรๆก็แล้วแต่ นะครับ เราจะต้องรู้จักวัฏจักร การตลาดสากลบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ ในการเคลื่อนตัวของกราฟเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนตัวตาม แรงซื้อแรงขายตามอารมณ์ของผู้ซื้อผู้ขายในตลาด การค้าเงินสากลนะครับ มันก็จะมีวัฏจักรคือจุดเริ่มต้นนะครับ นะจุดเริ่มต้นตลาดเปิดปั๊บ ก็จะเริ่มมี นักลงทุนเริ่มทำการซื้อขายกันนะครับ ก็จะมีจุดเริ่มต้นนะตรงนี้นะ แล้วก็จะเริ่มมีการซื้อขายการเทรนเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นบ้างแต่ยังไม่ค่อยชัดนักในช่วงต้นๆ พอสักพักหนึ่งเนี่ย คนก็นักลงทุนก็เริ่มซื้อเริ่มขายกันมากขึ้นเนี่ยเทรนก็จะเริ่มเห็นชัดโชติช่วงมากขึ้น แล้วก็เทรนก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นโชติช่วงชัชวาลนะครับ นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะถือโอกาสเข้าแถวๆนี้ เขาเรียกว่าเทรด follow trend เทรดตามเทรนนะครับ แต่ว่านักลงทุนพวกพญาอินทรีเนี่ย นะครับเขาก็จะรอในจังหวะที่จุดกลับตัวของกราฟ หรือจุดกลับตัวของตลาดนั่นเองก็คือจุด ที่ ปลายน้ำนะครับ จุดที่ปลายน้ำนะครับ เขาก็จะเริ่มตรงนี้แล้วก็ปล่อยเวลาหน่วงเวลา ตั้ง time trade ให้ยาวพอสมควรแล้วให้กราฟมันไปต่อนะครับ แล้วเขาก็จะได้กำไรอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับเราก็เริ่มต้นซื้อขายกันใหม่ วัฏจักรก็เป็นอย่างนี้เรื่อยไปนะครับนะมีจุดเริ่มต้น นะครับ แล้วก็มีจุดกลางน้ำมี ปลายน้ำนะครับแล้วก็มีจุดกลับตัวนะครับทบทวนนะ ถ้าฟังไม่ทัน กด replay ย้อนหลังฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปดูกราฟของจริงกันเลยนะครับ กราฟของจริงก็เป็นกราฟวันที่ 9 เมษายน เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับเป็นการใช้เทรดเงินดิจิตอล ซึ่งก็ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็เหมือนกัน นะใช้เหมือนกันนะครับ คู่สกุลเงิน USD CHF นะครับ อาจารย์ตั้ง time frame ที่ 15 นาทีนะครับ แล้วก็ตั้ง time frame ที่ สูสีกันนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก indicator Rainbow Oscillator นะครับ นะ Rainbow Oscillator นะครับ ดูจุดเริ่มต้นน้ำปลายน้ำแล้วก็ กลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ ใช้เวลาประมาณนี้นะฮะ นะเป็นเวลาประมาณ time frame ประมาณ 12 นาที แล้วก็เริ่มเลยครับ ดูตรงนี้อาจารย์มั่นใจแล้วว่ากราฟเนี่ยเขาเริ่มต้นมาตรงนี้แล้ว ต้นน้ำนะฮะกลางน้ำ ปลายน้ำแล้วก็มีจุดกลับตัวนะครับพอถึงจุดกลับตัวแล้ว ดูลักษณะแท่งกราฟก็รู้แล้วแท่งเขียวเนี่ย นะสูงยาวเข่าดีแล้วก็สั้นสั้นสั้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ นะแล้วก็ตรงนี้ indicator ตัวนี้บอกจุดต้นน้ำ นะครับกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะ ดีที่สุดมือใหม่เนี่ยควรรอแท่งกราฟ confirm อีกทีว่าลงแน่นอนหรือเปล่าแต่ว่าอาจารย์นี่มองกราฟมาเยอะพวกนักลงทุนมืออาชีพมือโปรพวกพยาอินทรีย์ทั้งหลายเนี่ย เขามีประสบการณ์ในการมองกราฟเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเลยนะครับไม่รอแล้ว นะครับ นะใช้ Rainbow Oscillator ในการที่ดูนะครับจริงมี indicator หลายตัวที่ใช้ดูวัฏจักร ของตลาดนะครับ นะแต่ตัวนี้มันชัดเจนดีเป็นแท่งๆชัดเจนดีนะมีจุดตรงนี้นะจุดกลับตัวตรงนี้จากแดงมากลับตัวเป็นเขียวเนี่ยนะจุดเริ่มต้น ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ กลับตัว จำให้ได้นะครับจำให้ได้นะฮะเป็นวัฏจักรนะครับ เรามั่นใจแล้วกดแล้วครับตรงนี้ถ้ากดขึ้นก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า กราฟแท่งเขียวเนี่ยมันยาวใหญ่มาเรื่อยมาตรงนี้แล้วมาสั้นลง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 ว่าสีเขียวหมดอนาคตหมดแรงแล้ว หมดแรงนะครับหมดแรงซื้อนะครับหมดแรงซื้อแล้ว นะตรงนี้ก็จะเป็นแรงขายก็มาเป็นที่แรงขายเข้ามานะ กราฟแท่งเขียวเนี่ยแรงซื้อเนี่ยมันจะขึ้นพอเปิดตลาดปุ๊บมันขึ้นมาแล้วมันเจอแรงขาย นะแรงขายลงมาแค่นี้เจอแรงซื้อต้านไว้ไม่ไหว นะเสร็จแล้วก็มาซื้อใหม่ซื้อใหม่แท่งนึงครับซื้อซื้อซื้อขึ้นไปปุ๊บเจอขายเจอขายกลับมานะครับเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้พอเปิดมาปุ๊บขาย ปุ๊บเจอแรงซื้อคืนซื้อคืนกลับมาซื้อคืนซื้อคืนนะครับ เนี่ยเจอซื้อคืนซื้อคืนขึ้นมาปุ๊บเจอแรง ขาย กดลงมาอีกนะครับเจอแรงขายกดลงมานะทำความเข้าใจกราฟแต่ละแท่งด้วยแต่ละแท่งก็มีวัฏจักรของเขา เริ่มต้นนะครับเริ่มต้น ซื้อปุ๊บขึ้นมาปุ๊บ ถึงปลายน้ำลงนิดหน่อยลงมานิดหน่อยลงมานิดหน่อยนะครับ นะแรงขายมาได้แค่นี้นะครับแรงขายมาได้แค่นี้ ตรงนี้นะสี่แท่งเนี่ย รวมเป็นแท่งเขียวแท่งใหญ่หนึ่งแท่ง 100% เลยนะการซื้อ volume ดีมากเสร็จแล้ว volume การซื้อเนี่ยมาแผ่วลงตรงนี้นะครับ ซื้อขึ้นไปปุ๊บ เจอแรงขายกดลงมาเกือบครึ่งแท่งนะเกือบครึ่งแท่งนะ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ นะ ซื้อขึ้นไปเจอแรงขายกดลงมานะครับกดลงมานะครับ แท่งมันสั้นลงสั้นลงสั้นลงอย่างนี้นี่ ปลายน้ำแล้ว นะครับปลายน้ำแล้วกลับตัวแล้วนะครับ นะตรงนี้นะ ดูลักษณะของ โมเมนตัมการเคลื่อนตัวของกราฟเนี่ยเราก็พอจะรู้แล้วว่า มันมาถึงจุด ปลายน้ำก็คือกราฟจะกลับตัวแล้วเรามาดู indicator เพื่อยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับก็แน่นอนนะครับอย่างนี้แน่นอนนะครับ นะที่เวลา15นาทีไม่รีบไม่ร้อนสบายๆใจเย็นๆอาจารย์กดไป120แล้วนะครับกดไป120แล้วไม้ละ20 20นะครับ ไม้ละ20นะ ก็ ตรงนี้ก็อาจารย์ก็จะ เดี๋ยวจะ fast forward ให้เร็วหน่อยนะเพราะว่าเวลาอีก8นาทีนะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเรียก fast forward ให้มันเร็วหน่อยเพื่อจะได้เวลาไม่ได้สั้นลงนะครับ แต่ยังคง ให้ความรู้ศิษย์อยู่ได้ตลอดเวลานะครับ ก็มาดูที่5นาทีบ้างดู time frame ที่5นาทีนะฮะที่5นาทีก็กราฟก็ลงเหมือนกันนะครับกราฟก็ลงนะลง ตรงนี้ก็สอดคล้องกันสอดคล้องกันคือเป็นไปตามที่คาดการณ์หมดเลยนะครับ นะ แล้วก็ถ้าลองตีเส้นเดี๋ยวถ้าลองตีเส้นดูนะครับลองตีเส้นดู เดี๋ยวไปที่ดูที่ลองไปดูที่1นาทีสิดูที่1นาทีเป็นไง ครับดูที่1นาทีก็กราฟก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาถึงสูงสุดแล้วก็ถึงคราว ลงนะครับ ก็ลองตีเส้นดูนะครับ ลองตีเส้นเพื่อยืนยันดู นะครับเราก็จะพบว่า นะจุดเบรกแตกเห็นไหมจำได้ไหมที่อาจารย์สอนไว้จุดเบรกแตกนะฮะนี่ภาษาของอาจารย์นะเอาภาษาชาวบ้านชาวบ้านคือจุดเบรกแตกเข้าใจง่ายๆ นะครับก็ confirm ว่ากราฟก็ยังไงก็ลงต่อนะครับลงนะครับกลับตัวแล้วกลับตัวนะครับ ลองไปดูที่15นาทีเช่นเดิมนะครับ นะก็ <coughs> โอ้นี่ยังแดงอยู่นะยังแดงแต่อาจารย์ยังไงก็มั่นใจว่ายังลงต่อไปดูที่30นาที นะครับไปดูที่30นาทีก็ สังเกตดูว่าแท่งเนี้ยเขาก็สั้นลงแล้วสั้นลงแล้วนะครับแล้วก็แรงขายกำลังกดลงอยู่นะครับแรงขายกำลังกดอยู่ตรงนี้ก็สั้นลงนะแท่งสั้นลงนะครับ แท่งเขาสั้นลงนะครับ กลับมาดูที่15นาทีนะครับจุดเริ่มต้น นะต้นน้ำนะกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะปลายน้ำนะครับนี่คือวัฏจักรของการ เคลื่อนไหวของตลาดการเงินสากลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Forex เป็นทองคำเป็นคริปโตเป็น Bitcoin ใช้หลักเดียวกันหมดใช้หลักเดียวกันหมดนะ ตอนนี้ก็ นี่เขาก็ลงมาตลอดนะครับลงมาตลอดแล้วก็มาสวิงช่วงนี้นะครับแล้วก็มาเริ่มมาเทรนมาชัดตรงนี้แล้วนะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์จะ fast forward ไปเรื่อยๆนะครับ เร็วนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเขียวแล้วนะ กลับมาเขียวแล้ว กลับมาเขียวแล้ว นะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ จับตาดูให้ดีนะ ครับ ก็ อาจารย์จะ fast forward หน่อยนะครับจะได้เวลาจะได้สั้นลงนะครับ สังเกตดูว่ากราฟแท่งที่กลับตัวเนี่ยมันแดงนะ แรงซื้อมันกดลงกดลงนะครับ การกลับตัวชัดเจนมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นเห็นไหมครับ นะ ถ้าเราเข้าใจ วัฏจักรของ การเคลื่อนตัวของกราฟเนี่ยนะครับ เราก็จะ รู้จักจุดเข้า สบายๆนะครับ เราเลือก time frame ที่เยอะหน่อย 15 นาทีครับ ก็สังเกตดูว่า นะตัวเลข ข้างบนนี่นะครับ บวกนะเป็นบวกนะ ครับก็เป็นไปตามที่คาดการณ์นะอ่ะคลิปนี้นะครับ ก็มูลค่ามากกว่า 1,000 เหรียญ นะครับ ถ้าทำความเข้าใจให้ดี นะครับ แล้วก็ ทำความเข้าใจให้ดีแล้วก็ลอง back test นะลอง back test ดู นะครับกลยุทธ์นี้ถ้าทำความเข้าใจให้ดี back test ให้ชำนาญเนี่ยสามารถทำเงินได้มากกว่า 1,000 เหรียญสบายสบาย นั้นลงทุนมา 100 เหรียญนี่คุ้มแล้วแค่คลิปนี้คลิปเดียวก็คุ้มแล้ว <laughs> แล้วพบกันในคลิปอื่นต่อไปนะครับ หวังว่าศิษย์คงจะได้ความรู้สงสัยตรงไหน ไลน์ถามมาหรือจะโทรมาถามมา ก็อาจารย์ก็ยินดีนะครับ คลิปนี้ศึกษาได้ anytime anywhere ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ทบทวนได้เมื่อไหร่ก็ได้ อาจารย์ก็ไม่ได้ลบทิ้งอะไรนะครับ ขอความกรุณาศิษย์นะครับ คลิปนี้ขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้ลูกศิษย์ที่ลงทะเบียนเรียนเท่านั้น ขอความกรุณาอย่าได้โหลดไปแจกจ่ายใครนะครับ อาจารย์ต้องขอความกรุณานะ ขอให้เราทำดีงดบาปทำใจให้ใสสะอาด ให้เราศรัทธาซึ่งกันและกัน และเคารพซึ่งกันและกัน นะครับ อาจารย์ก็จะทำให้เต็มที่เลยนะครับ ขอให้ ศิษย์ที่ลงทะเบียนมาได้คุ้มค่า ศิษย์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนมาให้อิจฉา ให้รู้สึกเสียดายนะครับ ขอจะได้รู้จัก นะครับ ลงทุนทางปัญญาซะก่อนนะครับ นะเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอให้ศิษย์ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ